สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งเอามีสาระนิดนึงมีสาระอีกแล้วก็คือหนึ่งเอาชีวิตหลังจากหนึ่งเลิกงานมาหนึ่งทำอะไรก่อนเข้าบ้านหรือหลังเข้าบ้านนะคะชีวิตคนทำงานโรงพยาบาลนะคะ มันก็มีเราก็มีเคล็ดลับสำหรับเราเนาะเพื่อป้องกันแล้วก็ save แล้วก็ดูแลตัวเองหนึ่งก็เอามาให้ดูนะคะว่า หลังเลิกงานมาก่อนเข้าบ้านหนึ่งทำอะไรก่อนที่หนึ่งจะทำอย่างอื่นนะคะ หนึ่งไปช้อปปิ้งกลับมาหนึ่งทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวหนึ่งเอามาให้เพื่อนๆดูว่าหนึ่งทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้หนึ่งไปช้อปปิ้งมานะคะ แล้วก็หนึ่งทำการเอาสเปรย์ฉีดถุงช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาเอาของออกจากถุงกันแล้วก็มาดูว่าหนึ่งทำยังไงนะคะ หลังจากฉีดแอลกอฮอล์ทั่วถุง shopping bag แล้วนะถุงช้อปปิ้งนั่นแหละ แล้วหนึ่งก็จะทำความสะอาดก่อนที่จะเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ ถุงช้อปปิ้งเมื่อเราเอาของออกเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งก็จะฉีดแอลกอฮอล์ใส่ถุง ออลีเดินหนี ออลีไม่ค่อยชอบเสียงสเปรย์เท่าไหร่ หนึ่งก็จะฉีดแอลกอฮอล์ไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งค่ะ จริงๆแล้วต้องทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ ก่อนที่หนึ่งจะพับเก็บ และนี่ก็คือถ้าหนึ่งกลับมาจากช้อปปิ้งแล้วหนึ่งก็จะทำประมาณนี้ <laughs> ก็คือก็ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาของออกจากถุงแล้วก็เอาของออกมาหนึ่งก็จะเช็ดด้วยเจ้า wet wipe นะคะ เขาเรียกว่า wet wipe นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะภาษาไทย ทิชชู่เปียกนะคะ ทิชชู่เปียกที่เป็นแอลกอฮอล์ก็จะมีแอลกอฮอล์อยู่ 99.99% นะคะ ตัวนี้หนึ่งจะใช้เช็ดของทุกอย่างก่อนที่จะเอาเข้าตู้เย็นหรือว่าช่องฟิตนะคะ แล้วก็ถ้าหนึ่งเลิกงานมา อันนี้พูดตอนเลิกงานนะคะ หนึ่งเลิกงานมาหนึ่งจะถอดรองเท้าไว้หน้าบ้านแล้วหนึ่งก็จะใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ สเปรย์ตัวนี้ เป็นแอลกอฮอล์ 99% นะ 99.7% น่าจะประมาณนั้น เขาเรียกว่าเอทานอลหรืออะไรนี่แหละ หนึ่งจำไม่ได้ เดี๋ยวหนึ่งจะขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันคืออะไร หนึ่งก็จะเอาใส่ขวดสเปรย์ไว้ แล้วหนึ่งก็จะเอาวางไว้หน้าบ้านเลย เพราะว่าหนึ่งเข้าออก หนึ่งก็หยิบแล้วก็ฉีดเลย แล้วก็ขึ้นข้างบนก็คือชีวิตประจำวันกลับมาจากทำงานนะคะ หนึ่งก็จะถอดรองเท้าวางหน้าบ้านแล้วก็ฉีดสเปรย์ก่อน ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ ทั้งพื้นทั้งข้างบนด้วย เหตุผลว่าทำไมหนึ่งไม่ฉีดแค่พื้นอย่างเดียว เพราะหนึ่งเหยียบที่อื่น เพราะว่าข้างบนรองเท้าเรา ถ้าเกิดมีคนจาม หรือว่ามันลอยอยู่บนอากาศ มันก็จะตกมาใส่รองเท้าเราได้ เราต้องคิดเผื่อไปไกลนะคะ นั่นแหละคือเหตุผลหนึ่งว่าหนึ่งฉีดทั่วรองเท้าเลย พอฉีดรองเท้าเสร็จแล้วหนึ่งก็จะฉีดกระเป๋าหรือว่าของที่หนึ่งหิ้วมาจากทำงานนะคะ หนึ่งก็จะฉีดก่อน แล้วก็ถ้ามีไปรษณีย์มาส่งของ เขาก็จะวางของ เขาจะเคาะประตูนะคะ แล้วเขาจะวางของไว้นอกบ้าน เขาก็จะยืนไกลๆเรา แต่ถ้าเกิดว่ามันเมื่อก่อนจะต้องมีเซ็นนะคะ ตอนนี้จะไม่มีเซ็นแล้ว เขาจะขอดูพาสปอร์ตเราว่าเป็นเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะวางของไว้นอกบ้าน หนึ่งหยิบมาหนึ่งก็ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเรียบร้อยแล้วหนึ่งก็จะตั้งไว้ในบ้านนะคะ ไม่ใช่หน้าบ้านเอาเข้ามาในบ้านแล้วก็ตั้งฉีดสเปรย์แล้วก็ตั้งไว้ในบ้านสักประมาณ 20 นาทีหนึ่งถึงจะไปหยิบเอามาวางไว้บนโต๊ะ แล้วหลังจากฉีดแล้วหนึ่งก็ไปล้างมือก่อนนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งหนึ่งจะฉีดมือหนึ่งหนึ่งจะจับขวดสเปรย์มือหนึ่งจะจับกล่อง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะ ก็หนึ่งก็จะทำแบบนั้นทุกๆวันนะคะ ถ้าไปทำงานหนึ่งก็จะทำแบบนี้ พอวางกระเป๋าฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยหนึ่งก็จะขึ้นไปอาบน้ำเสื้อผ้าที่หนึ่งใส่หนึ่งก็จะแยกไว้นะคะ เสื้อผ้าที่ใส่ไปทำงาน หรือว่าเสื้อผ้าทำงานหนึ่งก็จะแยกไว้ต่างหากหนึ่งจะเอาไม่เอารวมกับเสื้อผ้าที่หนึ่งใส่ในชีวิตประจำวันที่บ้านนะคะหนึ่งจะแยกไว้ต่างหาก เพราะว่าการซักหรือความร้อนที่ใช้ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้แตกต่างกันนะตอนนี้นะคะ เชื้อไวรัสตัวนี้เขาไม่กลัวความร้อน 60 องศาแล้วนะคะ เขากลัวมากกว่าน่าจะเป็นจุดเดือดนั่นแหละหนึ่งก็เลยเลือกวิธีการว่าเรายังซักด้วยอุณหภูมิอยู่ที่ 60 หรือว่า 40 องศาอยู่หนึ่งก็เลือกที่จะใช้น้ำยาซักผ้ามากกว่าเดิม เพราะว่าเขากลัวน้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างมือหรือว่าผงซักฟอกหรือว่าสบู่อะไรประมาณนี้นะคะหนึ่งก็เพิ่มไปตรงนั้น <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อเป็นการที่แบบว่าในเมื่อเราซักถ้า 60 นาทีมันก็จะใช้เวลาซักนานใช่ไหมอันนี้พูดหนึ่งพูดเรื่องซักผ้านิดนึงนะคะ เรื่องซักผ้าถ้าเกิดเราใช้อุณหภูมิมากเกินถ้าประมาณ 60 องศาขึ้นไปนะคะ จะมีแค่60นะ60 องศาและเครื่องซักผ้าหนึ่งมันจะใช้เวลานานประมาณ 2 ชั่วโมง อุ้ยมันนานเกินไปนะคะ 2 ชั่วโมงแล้วก็ใช้เวลาซักก็คอยนานหนึ่งก็เลยเลือกวิธีใส่น้ำยาซักผ้ามากกว่าเดิม เพราะว่าเชื้อไวรัสเขาจะกลัวความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ ก็คือพวกสบู่ พวกน้ำยาล้างจาน พวกน้ำยาซักผ้าอะไรประมาณนี้เขาจะไม่ก็จะฆ่าเชื้อโรคก็จะฆ่าเชื้อโรคพวกนี้ได้นะคะหนึ่งก็เลยเลือกเอาเพิ่มน้ำยามาก มากขึ้นอะไรประมาณนั้น นี่ก็คือชีวิตประจำวันหนึ่งที่หนึ่งทำงานนะคะหนึ่งก็รวมเอาเรื่องซักผ้ามานิดนึง แล้วก็เอาวันนี้หนึ่งไปช้อปปิ้งมาหนึ่งก็จะฉีดสเปรย์ที่ถุงช้อปปิ้งข้างนอกก่อนนะคะ พอหนึ่งฉีดสเปรย์ที่ถุงช้อปปิ้งเสร็จหนึ่งจึงจะเอาของออกมาแล้วหนึ่งก็จะเช็ดด้วยเจ้าทิชชู่เปียกที่มีแอลกอฮอล์ 99.9% นะคะ ก่อนที่หนึ่งจะเก็บของใส่ตู้เย็น ตอนนี้ของที่ใส่ในช่องฟรีซหนึ่งเอาเข้าไปเก็บเรียบร้อย ก็เหลือของที่วางข้างนอก แล้วก็ใส่ในช่องธรรมดานะคะ ที่หนึ่งจะต้องเตรียมเก็บนะคะ ก็ตอนนี้ก็ถุงช้อปปิ้งหนึ่งพูดไปยังถุงช้อปปิ้งพอเราเอาของออกมา เราฉีดก่อนที่จะเอาของออกนะคะ พอเราเอาของออกหนึ่งก็ฉีดแอลกอฮอล์ทิ้งไว้ ถ้ามีเวลาหนึ่งก็ฉีดทิ้งไว้อย่างนั้นเลยนะคะ 20 นาที ถึงจะเอาขึ้นมาเก็บ เพราะว่า 20 นาทีก็คือแอลกอฮอล์เขาจะฆ่าเชื้อโรคได้ มีประสิทธิภาพกว่านะคะตอนหนึ่งก็เอามาฝากเพื่อนๆเท่านี้นะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็มีสาระแล้วก็มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้าง คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย